สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเรื่องราวของพระพุทธรูปที่โดดเด่นในเรื่องของการขอพร ขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นอย่างสมปรารถนาและรวดเร็วทันใจ นั่นก็คือพระทันใจนั่นเองครับ พระทันใจหรือหลวงพ่อทันใจนั้นเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่ ซึ่งพระทันใจนั้นนะครับ เป็นพระพุทธรูปแบบพิเศษที่ว่ากันว่าใช้เวลาสร้างเสร็จภายในหนึ่งวัน ซึ่งความเชื่อของชาวล้านนากล่าวว่า ถ้าพระพุทธรูปที่สร้างไม่เสร็จภายในหนึ่งวัน จะเป็นพระพุทธรูปธรรมดาทั่วไป การที่จะสร้างพระพุทธรูปและสามารถทำพิธีพุทธาภิเษกให้สำเร็จภายในหนึ่งวันนั้น เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ จึงถือว่าพระทันใจนั้นมีพุทธานุภาพและอานุภาพแห่งเทพเทวดา ที่ดลบันดาลให้วิธีสำเร็จโดยปราศจากอุปสรรคต่างๆ ดังนั้นครับ พุทธศาสนิกชนจึงถือว่าพระทันใจเป็นพระพุทธรูปที่ดลบันดาลความสำเร็จให้แก่ผู้ที่อธิษฐานขอพรได้อย่างทันอกทันใจ เพราะแม้กระทั่งการสร้างพระพุทธรูปเองก็ยังสำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็วทันใจเช่นเดียวกัน ซึ่งในปัจจุบันนั้นนะครับ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของพระทันใจ วัดพระธาตุดอยคำจึงมีผู้คนไปกราบไหว้บูชาอธิษฐานด้วยดอกมะลิเป็นจำนวนมาก นั่นแสดงให้เห็นว่าคำอธิษฐานทุกประการนั้นได้สำเร็จตามคำขอ จึงมีผู้ที่ศรัทธา และรวมไปถึงผู้ที่มาขอพรจากทั่วทุกสารทิศที่ใฝ่ฝันอยากจะมากราบสักการะสักครั้งในชีวิต ซึ่งสังเกตได้จากมาลัยดอกมะลิหลายพวง หลายหมื่นหลายแสนกอง ซึ่งพระทันใจหรือว่าหลวงพ่อทันใจนั้นนะครับ มีความเชื่อว่ามีพุทธคุณในเรื่องของการดลบันดาลให้เกิดโชคลาภ เกิดทรัพย์ เกิดความร่ำรวยเงินทอง เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการ ทำให้สมปรารถนาได้อย่างทันอกทันใจ จะไปแห่งหนใดถ้าหากว่าห้อยบูชาพระทันใจไว้แล้ว ดวงชะตาชีวิตจะไม่ติดขัด ไม่มีอุปสรรคขัดขวาง อยากสมหวังสิ่งใดก็จะได้ในสิ่งที่ถูกต้อง และมักจะสมหวังอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งด้านหลังขององค์พระนั้นนะครับจะเป็นยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งมีความเชื่อว่าช่วยดลบันดาลให้เกิดโชคลาภเมตตามหานิยม ค้าง่าย ขายคล่อง และป้องกันภูตผีปีศาจ ยันนี้ครับมักจะนำมาเจิมบ้าน เจิมร้านค้า ร้านอาหาร อาคารต่างๆ หากมีอยู่กับตัว จะส่งผลในด้านเมตตามหานิยมได้เป็นอย่างดี ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระทันใจ หรือหลวงพ่อทันใจของร้านเรานะครับผม ซึ่งเรานั้นได้คัดเอามวลสารแบบเน้นๆ บรรจุมวลสารแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อองค์ และผ่านการปลุกเสกมาอย่างดีจากเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย ซึ่งท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป ซึ่งก็มีหลากหลายมากมายให้ท่านได้เลือกสรรเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลงรักแบบสีดำ สีขาว และสีน้ำตาล ซึ่งท่านนั้นสามารถเข้ามาดูรูปภาพชัดๆได้เลย และท่านยังสามารถที่จะติดต่อกับเราโดยตรงครับ ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ อีกทั้งยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย วันนี้ครับผมก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับเราด้วย เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ